เกินไปบางทีบาง
เขาเบรกแบบว่ากูอย่างเงี้ยแหละเมื่อกี้ เมื่อกี้อย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ย
อ่ะถึงเขตถึงนนทบุรียังวะ เอ๊ะต่อไปจังหวัดอะไร
สมุทรสงคราม มันจะมีทางเชื่อมกับสมุทรสงครามชะอำ
ชาติที่แล้วได้ผ่านเขาย้อยปะ เป็นได้เป็นได้ ไออยากจะมาเล่นลองเล่นดูเกมนะ เมลอนเมลอน
ไม่ถึงชั่วโมงตีกล้องทีละคน โอ้ยเจ็บ อยู่ยัง
แบตกูจะห้าสิบแล้วเนี่ย เสียงกูก็หายไปไหนหมด เสียงกูกลับมาเมื่อไหร่แล้วก็ โอ้ย
กินอะไร
เออ
เออ คนคน
โค้งโค้งยาว
เขาเขานี่จะตาย
ๆคอยาวๆโค้งยาวๆ
วิ่ง
เฮ้ย คอคอยาวๆโค้งยาวๆ
เหี้ย
ย้ายเลยนะมาดูเรางัดหัวหุ่นปะ ก่อน เรียงัดหัวทีละรอบเวลาใครไม่เข้าแพ้ อ่ะเอ็งก่อนเลย แปะ เล่นอะไรอ่ะต้องวิ่งด้วยเหรอ
ไม่ได้
อ่ะ อ่าโอเคโอเค
อันแรกยิงตัว
เอาโอเคก็ได้ แน่จริงเนี่ย
แบบว่า
เข้า ที่บ้านกูเข้า เอ็งยืนอยู่ด้านหน้าแล้วก็ยิงได้นะหยุดได้ อยู่แล้วค่อยยิงก็ได้
เนี่ย
แต่เล็งหัวดิถ้าแน่จริงอ่ะเล็งตัวแล้วก็ลากขึ้น เนี่ยแบบนะ เอ็งเล็งตัวแล้วเอ็งก็ลากขึ้นเอาแบบ เล็งแป๊บไปแล้วหนึ่งดูนะ ได้เอ็งเล็งตัวแล้วเอ็งก็ น้ำขวัญน้ำขวัญน้ำขวัญ ซากุระ ได้เวลากูเล่น ตกใจหมดเรื่องเลยก็นึกว่ามีแค่ครึ่งท่อนครึ่งพัน โอ้ยไทยไทยแลนด์ก็หมดทุกคนอ่ะไทยแลนด์ก็หมดอ่ะ
เอ้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเคยเล่น Mobile Legends เหรอ
เออ
เอ้ยมีตัวเยอะมากเลย เรามีแค่เอ้ยเราเราชอบเราชอบเล่นตัวนี้
ใคร
อันไหนวะอันนี้เอ้ยไม่ใช่
อ๋อเอารักเราก็ชอบเล่น
กูชอบนะตัวเนี้ย
นี่
เอ้ยไม่ใช่กูชอบเล่นตัวนี้
ไอ้มึงอย่า
นี่กูชอบตัวนี้กูชอบตัวนี้
มึงอย่า กูเกลียด
เวลาดันแรงกูละ แต่มาให้
อ่ะเอาการสุดท้ายได้คือไม่ได้ข้าวเฮ้ยก็เปลี่ยนตัวดีกว่า ตัวละ
ใครอยากมาดูกูเล่นบ้าง Mobile Legends สิบปี อาร์ วี ห้าปีเอ้หกปี หรือเจ็ดปีวะ เจ็ดปี
เก้าปีแล้ว
Mobile Legends สิบปีแล้ว เกิดก่อน
เอาอีก โหเลย
เกมแล้วก็หยุดจ้า อาร์ โอ วีไม่ใช่
ไม่ใช่ โมบายลีเจน
อะไรวะ เออคนนี้ครับ
โอ้ยไอ้คนยอดโลซากุระมาเล่นดิ ตัวที่อะไรวะกู ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ก็เคยเห็น เออ กูโคตรอยากได้สองตัวละโคตรอยากเอ็งมึงกูโคตรอยากได้สองตัวนะ กูไม่ทันละ
I have sharpened my sword for this moment.
I didn't be the strongest.
Launch attack! Understood.
One day, I'll return to the lab and burn it to the ground. The heart of a warrior
Good game.
never forgets. I'm a man with sad stories. Watch your head.
กูรู้สึกว่ากูยังไม่พร้อมอ่ะกูต้อง
Warrior never forgets. One day, I'll return to the lab and burn it to the ground. Man with sad stories.
Has been slain.
Watch your head.
แล้ว
Too slow.
เอ้ยเออไอ้นี่ใช้ดาบคู่ดิ
Ally has been slain.
เค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
เฮ้ยกูจะโชว์อะไรให้
ที่เค เค เอฟ ซี เปล่า เค เอฟ ซี
กูบินบนนั้นอ่ะ
Launch attack!
เอ้ย
โบ
เมืองหุ่นกระป๋อง